สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง สวัสดีครับผมมาพาชม อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย ครับผม ความเป็นมา อ่า แต่สมัยใดก็บ่รู้คือกัน <laughs> แต่ว่าพา พามาเที่ยวครับ พามาชม พาพ่อกับแม่มา เยี่ยมญาติที่ ปากซอง
ต้น
หลังจากกลับก็มาเที่ยวกัน
ตะวันบ่รู้เขารุ่นแล้ว เพิ่นได้เอาไม้ค้ำไว้
พาแวะมาที่พิมายก็เลยมาเที่ยวอุทยานประวัติศาสตร์
ก็มาหลายเที่ยแล้ว เรามีต้นบักอันนั้นอยู่
เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับผม
วาง
อากาศยามมื้อเช้าช่วงเจ็ดโมงกว่าๆช่วงเช้า
หลังเถียงเถียงหลังเถียง
เอาบรรยากาศ ปราสาทหินเนาะปราสาทหินพิมาย ช่วง ประมาณวันที่หกเนาะได้ข่าวว่าวันที่หกเดือนนี้แหละเขาจะมีการแข่งเรือมีงานที่นี่เนาะเขามาสร้างจัดเต็นท์อยู่ข้างในนี่ครับ วันที่หกเดือนพฤศจิกายนนี่ครับผมเขาจะมีงานเนาะพี่น้อง เอาบรรยากาศ มาให้ชมดู ปราสาทหินพิมาย สะพานนาคราช เป็นบันไดทางขึ้นสู่ตัวปราสาทมีลักษณะเป็น โอ้ข้อมูลก็ บ่ค่อยแน่นครับพี่น้องเอา ผู้ใดมีโอกาสก็มาเที่ยว ติดล้อนะช่วงเรียนประวัติศาสตร์นะสังคมประวัติศาสตร์สมัยเรียนติดล้อ <laughs> ติดล้อดีนะไม่ติดศูนย์ ติดรอประวัติศาสตร์นะไม่ใช่ติดรอวิชาลืม เอาไม่พี่น้องเบิ่งครับผู้ใดกับซุมือ ข้อมูลการศึกษาก็เข้าไปใน Google เบิ่งได้เลยครับผมก็บ่ได้หาข้อมูลมาก่อน แต่ว่าเอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับปราสาทหินพิมายเนาะบรรยากาศเป็นจังซี่ครับมื้อนี้วันที่ วันที่สามเนาะวันที่สามวันอาทิตย์ที่สาม เวลาจะแปดโมงเช้าแล้วแหละ พอดีเมื่อคืนนอนอยู่ที่ ปากช่อง นี่ก็ขากลับก็เลยแวะมาเที่ยว ปราสาทหินพิมายอำเภอพิมายจังหวัดมหาเอ้ยจังหวัดนครราชสีมา เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งครับผม พาพ่อกับแม่มาเที่ยวด้วยเนาะ มีเวลาก็มาให้โอกาสให้เวลากับท่าน นี่ครับ บรรยากาศข้างในเป็นแบบนี้เลยครับ ปราสาทหินพิมายเนาะอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับผม เคยมาเที่ยวแต่สมัยเด็กหน่อยเขามา พามาเที่ยวทัศนศึกษาเนาะประมาณอยู่ป ห้า ป หกอะ จำไม่ได้หรอกตอนนั้น ตอนนี้ก็เลย ทางผ่านจะกลับบ้านกลับร้อยเอ็ดก็เลยแวะมาดู นี่ครับ บุพการีพ่อนี่ครับผมแม่ น้องนุ่งลูกหลานนะครับมานำผลข้างหน้า บรรยากาศ นี่ครับ เราจะจัดเวทีเนาะเนี่ยอย่างที่บอกว่าวันที่หกเดือนนี้เขาจะมีงาน งานแข่งเรือหรืองานอันนี้เขาก็เลยมาจัดเต็นท์จัดอะไรเอาบรรยากาศภายในมาให้พี่น้องได้ชมด้วยกัน ครับ ใครอยู่ใกล้แถวนี้ก็มาเที่ยวเด้อ บรรยากาศ สวยงามครับ สวยงาม เมืองโบราณเนาะ เห็นแล้วก็ขนคิงลุก รุ่นตั้งแต่สมัยไหนไม่ไม่รู้สร้างมากี่ร้อยปีเนาะ คนรุ่นหลังแออรุ่นก่อนเขาสร้างมาเนาะบรรยากาศพอเดินเข้ามาตรงนี้แล้วโอ้ ขนคิงลุกพี่น้อง ขนคิงลุกหยาบหยาบบ่โลด มันเป็นแหล่ง บุคคลสมัยก่อนเนาะเขามาเที่ยวเขาเอ้ยเขามาสร้างมานี่เนาะ ฝีมือคนรุ่นก่อนเนาะ โอ้ หลาย พอเห็นอย่างซี่ก็ นึกถึงไอ้อิหยังก็หนังคำแก้วนะพี่น้อง เป็นความรู้สึกส่วนตัวเนาะบรรยากาศเอามาให้พี่น้องได้ชมกันครับผมเนี่ย อ่ะเอาไว้แค่นี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิยาวเกินไป <laughs> พบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม เดี๋ยวสิพายางเขาเออเดี๋ยวสิพาพ่อกับแม่เขาไปข้างในครับผมเนี่ยกำลังยืนรอข้างใน อำลากันเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม